สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับหนูโกติอารามบอยนะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรี ตี๊ดเดียวเที่ยวทั่วไทยไปกับอีซูซุดีแม็ก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับนัทและ Isuzu D-Max กันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้นัทจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความแปลกแบบสุดๆไปเลยค่ะ กับต้นโพสีชมพูนั่นเองค่ะ
หรือว่าน้องนัทกำลังมีความรักครับ มองอะไรก็เลยเป็นสีชมพู
บ้าเหรอพี่โกก็พูดไปอ่ะเดี๋ยวจะพาพี่โกไปเห็นกระตาเลยค่ะ ที่วัดนี้นะเขาได้มีการพบกับต้นโพสีชมพูสีสวยมากๆเลยค่ะ ลักษณะค่ะจะมีใบเป็นสีชมพูทั้งต้น ไม่เหมือนกับต้นโพอื่นทั่วๆไปที่เราเคยเห็นกันมานั่นเองค่ะ
นี่ถ้าพี่ไม่เห็นกระตานี่ พี่ไม่เชื่อนะครับเนี่ย
มาเมืองจันทร์ทั้งทีนัดขอไปชิลริมชายหาดกินลมชมบรรยากาศกันสักหน่อยนะคะพี่โกะโอ้โหชายหาดเจ้าหลาวที่นี่สดชื่นมากๆเลยค่ะ มาจันทบุรีต้องมาพักที่ The Irish Resort เขาก็มีเครื่องบินมาจอดไว้เฉยๆค่ะพี่โกะ เอาแล้ว Isuzu D-Max นี่ของใครล่ะคะพี่
เอาของที่บ้านนี่แหละครับ
Isuzu D-Max ของพี่เองเลย
ขับสบายครับใหญ่ขนของได้เยอะไปกันได้หลายคนอะไรเงี้ยครับ
โอ
ประหยัดน้ำมันอีกด้วยครับ
้ ประหยัดน้ำมันด้วยนะ พี่กับหนูนี่คอเดียวกันเลยนะ เอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ
แล้ววันนี้นะครับผมกับการชิลที่จังหวัดจันทบุรีเราลากันไปก่อนนะครับทริปหน้าจะไปที่ไหนติดตามนะครับ